กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว
นั่งนั่งดีๆลูก
พ่อพ่อพ่อ วันนี้พ่อมาที่เจ้าคุณวิลล่า คอมมูนิตี้มอลล์สไตล์อังกฤษ นี่พ่อดูนะ
เชิญครับ
เรามากลางคืน ตอนนี้กี่ทุ่ม กี่ทุ่ม กี่ทุ่มพ่อ กี่ทุ่ม
หนึ่งทุ่มห้านาที
หนึ่งทุ่มห้านาที อ้าว วันนี้ Happy Family มากินอะไร
ก็บอก
สุกี้ตี๋น้อย
สุกี้หรือชาบูลูก
สุกี้เขาเขียนว่าสุกี้ตีน้อย
อ๋อสุกี้ตีน้อย
สุกี้ตีน้อย
ที่เจ้าคุณวิลล่านะลูก
อาคุณวิลล่า
นะ วันนี้ใส่เสื้อ Sushant Singh Rajput ด้วย
อีกแล้ว
อ่า คิดถึง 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 Sushant Singh Rajput ระลึกถึงเขา ก็ใส่เสื้อเขานี่แหละ แม่ก็ใส่ด้วย ของแม่สีเทา นี่ดูนะ นี่ดูดอกไม้ อ้าว สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะไปกิน
แล้วอันนี้นี่มาจากไหนเนี่ย
ไปกินสุกี้ นี่นี่พ่อเดินได้ เดินได้
ก็ไป
นะ
นี่เดินไปดู
กันเลยไหม
ไปถ่ายเลย
เอาไปเลย
เอาเดินไปเลย แล้วเราก็เดินไปไปที่ร้านเลย
เหรอเหรอเหรอ ก็ดูสิ
สวยมากเลยอ่ะ สวยสวยสวย
แล้วมา
สวยมากสวยมากสวยมาก
อันนี้ก็อะไรอันนี้เรียกว่าเอสกิโมบ้านเอสกิโม
เหรอ
บ้านอะไรนะของก็เอสกิโมนี่รู้จักไหม
ฮะ
เอสกิโม
จำชื่อไม่ได้
ไอ้มันชาวชาวเอสกิโม
มันเป็น เอ่อ
ชาวเอสกิโมแต่
หิมะ
หิมะ
อ๋อ แต่นี่เขาทำเป็น
แต่งอ่าเอสกิโม
ไอ้ไอ้นี้เหมือนอินเดียแดง
เป็น
อันนี้เรียกอี
หรือเปล่า
เป็นอะไรสายไฟหรือเชือก
กลู อันนี้ชื่ออะไรนะอีกลูอันนี้ชื่อเรียกว่าอีกลู
อีกลู
อีกลู
มันแนวอินเดียแดงหรือเปล่า
อ๋อ
บ้านบ้าน
แนวอินเดียแดง
บ้านของ
แนวอินเดียแดง
อ่า
อีกล
บ้านขอูงอะไรนะ
เอสกิโม
บ้านของเอสกิโม
บ้านของเอสกิโม ชาวเอสกิโม
แต่ว่าถ้าอย่างนี้อินเดียแดงก็มี
อ้า ว ดีมากสวยสวย
อ่าอินเดียแดงว่าเขาบ้านนี้ชื่อว่า
นี่อยู่ใกล้บ้านเรานะ
อีกลูแต่ว่าอีกลูต้องมีหิมะด้วยนะ
แต่เราไม่ค่อยมาเนาะ
เออ
อีกลูต้องมีหิมะนี่เขาก็เลียนแบบไง
อ่าต้องมีหิมะ เรียนไม่มีหิมะก็ไม่เป็นไรก็แต่ว่ามันเนี่ยเขาก็นอนแบบนี้แหละ
อ่า นอนแบบนี้
ใช่
อ่ะ เด็กๆก็ชอบมาเล่น เอามาเราจะไปกิน
อ่ะ ไปตรงนู้นเลยไหม
กินข้าวแล้ว
ไป ไปที่อื่น
กินข้าวแล้ว
นู่นเกม
กินข้าวแล้ว
บอร์ดเกมอะไร
มีบอร์ดเกมด้วย
อ๋อ
นี่มีเกมบอร์ด
อ่า
โอ้อยู่ที่ที่นี่จอย
เกม นี่
อ๋อ
นี่มีร้านอาหารสัตว์
ก็แล้วก็แบบแบบนี้ไอ้แบบแบบเดียวอังกฤษจริงไหม
จอยเยอะ
เหมือน
จริง
จริง
นี่สไตล์อังกฤษ
อังกฤษนะ
แต่ไทย
นะ
ใช่
อังกฤษมันจะ
อ๋
ใช่
เป็นบ้าน
ใช่ใช่แบบนี้แหละแบบนี้แหละแม่
อ เป็นบ้านๆ
ๆมันจะเป็นบ้านๆอย่างเงี้ยเป็นหลัง
อ่า
อ๋อ เป็นหลังๆ
อ่า
ๆนี่
มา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  อันนี้ลูก อันนี้ลูก พ่ออย่า
เออ
นี่สไตล์อังกฤษ มีร้านอะไรมั่งพ่อ
เหมือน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 แม่ปะนุ่นนุ่นอังกฤษแม่ไปดูสิอังกฤษห้องห้องน้ำ
ห้องห้องน้ำ toilet toilet อ้า
toilet
วห้องน้ำ
toilet ห้องน้ำ
มา มาดู
อืมแม่ไปสิไปสินั่นแหละอังกฤษไปไปแล้วอังกฤษ
ห้องน้ำ อ๋อ สไตล์อังกฤษ pet shop
ที่ไหน
บริ อ่า
ไม่ต้อง
สวย
ที่ไหนหมู่
ที่ไหน
ที่ไหนหมู่บ้าน ก็จะมีแบบนี้แหละ
อ๋อ
ก็ใกล้ๆหมู่บ้าน
อ๋อ pet shop shop บลิ
พ่อรอนี่นะ
toilet อ่ะ toilet เราจะเดินไปแล้วไปกิน นี่อะไรเนี่ยนี่นี่นี่พ่อพ่อไม่เข้าไม่เข้า
เข้าห้องน้ำไหม ไม่ต้องหรอก
นี่พ่อพ่อนี่อะไรนะ
นี่ไงอังกฤษไงทหารอังกฤษ
อ๋อทหารอังกฤษ
ทหารอังกฤษ
อ่า action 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 อ่า action ทหารอังกฤษ
ทหารอังกฤษทหารอังกฤษ
ไป ทหารอังกฤษ
ทหารอังกฤษ
คนที่เขาไปเที่ยวที่อังกฤษมาพ่อเขาคงชอบสไตล์แบบเนี้ยเขาเลยมาสร้าง
อ๋อมองตีลง
เขาเลยสร้างเป็นบ้านๆ
ใช่ใช่แบบนี้แหละ
นะ นะ
ไม่ใกล้ใกล้ใกล้หมู่บ้านไงมันทุกหมู่บ้านจะอย่างนี้หมู่บ้านแปลว่าอะไรไหม
อ๋อ
residential
เออ
อ๋อ
area
area
ที่อยู่อาศัย
resident area ร้านนี้ เราเคยมากินแล้วนะเนี่ย
residential zone เคยกินแล้ว
วิลล่ารีสอร์ทเนี่ย
ครับ
เราเราเคยกินแล้ว ร้านเนี้ยอร่อยเหมือนกันนะเนาะนะ
ใช่
โอ้อาหารไทยๆเนี่ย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 อร่อยเหมือนกันนะ แต่วันนี้จะมากินสุกี้ตี๋น้อยอ้าว สุกี้ตี๋น้อย
อ๋อมาดูซิ
อันนี้ร้านซูชิ
อันนี้ร้านซูชิ อันนี้อะไร
มาซารุ
มาซาลุมาซาลุ
โอ้นั่นไง
มาซาลุ
เออมันเป็น
มาซาลุซูชิ
ไฟรันเด
เป็นบุฟเฟ่ต์
ว้าวว้าวบุฟเฟ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ้าวมา ถึงแล้ว สุกี้ตี๋น้อย คนเยอะจัง คิวหรือเปล่าเนี่ย คิวหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ดูคิวสิ ไหนไหนดูสิ เขาต้องจอง ดูสิพ่อจองถึงคิวเท่าไหร่ มีร้านตำนัวนัวด้วย จองตรงไหนไปถามเขาไปไปไปดูก่อนไปดูก่อน
เนี่ยตรงตรงนี้
อ่าจองคิวเชิญค่ะ ไหน น้อง
หลังจากสี่เออหลังจากห้า
จอน้องจองคิว
ห้าแล้วไอ้นั่น
จองคิว
ลูกค้ากี่ท่านคะ
สามค่ะสาม
เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ได้ค่ะ
สาม
อีกอีกนานไหมคะ เจ็ดสิบเจ็ด
ประมาณค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะอาจจะช้ากว่าหรือเร็วกว่าแล้วแต่ปริมาณลูกค้าที่เขาจะลุกอะค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อได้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 ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ไป ไปนั่งรอนั่งรอ
คิวที่ห้าสิบหกเจ็ดท่านเชิญค่ะ คิวที่ห้าสิบหกเจ็ดท่านเชิญค่ะ
นี่ต้องรอตรงนี้
รอนั่งรอนั่งรอ
รอตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ไปเดินดูเหรอพ่อ
รอตรงนี้
อ๋อนั่งรอตรงนี้เหรอไม่ไปเดินดูเหรอ
รอรอรอ
ไม่ไม่ไปเดินดูตรงโน้นใช่ไหมอ๋อ
รอเดินเดินไปเรื่อยๆก็ได้
แล้วแล้วแล้วกะเวลาว่าว่าไปแป๊บเดียวอ่ะ
อ่ะ
แล้วก็มานั่งรอ
พ่อจะพ่อจะนั่ง
นะ พ่อจะนั่งเหรอนั่งก็ได้อ่ะ
อืม อืม
นั่งอ่ะนั่ง
อืม
เอา ตอนนี้ตอนนี้ห้าสิบหกแล้วแต่ของเราเจ็ดสิบเจ็ดนะพ่อ
เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
อันนี้ก็อยู่แค่ ยังไม่มี
ดูที่นั่งรอ ท่าน อ่าเดี๋ยวรอ ครั้งแรกเรามาครั้งแรก ลองดูนะ คงจะอร่อยดีเนาะ ไม่เด็กแม่หนูน้อยมีหนูน้อยมีหนูน้อยหนูน้อยหนูน้อย
We're waiting to have a seat for us.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีก่อน Happy Family สวัสดีก่อน
Happy family.
Happy Family
Uh,
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
good evening
สวัสดีค่ะ
from Happy Family to all of you, the viewers.
อ่า
Dear viewers, we came to have a suki. What is that? This is suki?
สุกี้ตี๋น้อย
Tea, suki, suki tinoy.
สุกี้ตี๋น้อย
Good. So now we are waiting. Huh? How about?
ยังยังยังไม่ถึงคิว
Oh, ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงคิวเรา คิวเราเจ็ดสิบเจ็ดของเราเจ็ดสิบเจ็ดเอาว่าพูดต่อพูดต่อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเขาจะเรียกเรา พูดต่อ
So we have already booked booked seat for the dinner today, but still we are waiting in queue. So here we are waiting to have our booked seats for our dinner.
<laughs>
Have a great day. Have a great weekend.
เออ อ้าว
ขออนุญาต
นั่งรอคิวนะคะนั่งรอคิวคิวที่เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
ขออนุญาตเข้าคิวสำหรับโต๊ะเล็ก
อดทนอดทนช่วงนี้เรานั่งรอไปก่อน
In queue. We booked we booked for our dinner, but we are, we are in queue. So we have to wait for some time.
Wait for
So we hope that
wait wait for some time.
we will we will get our seats very soon.
ดูเสื้อซูซานซิงเนี่ยเห็นชัดไหมนี่คิดถึงเขา ระลึกเขาต้องใส่เสื้อเขาบ่อยๆคนดี
Good.
เขาเป็นคนดีต้องนึกเขานึกนึกถึงเขาบ่อยๆ <laughs> มากินอาหาร อะไรนะ สุกี้ตี๋น้อยสุกี้ตี๋น้อย
Suki, Suki, Suki Tinoy.
คงอร่อยน่าดูมานั่งรอคิวอยู่เนี่ย นั่งรอคิวในร้านในร้าน สุซันซิงสุซันซิงพาสุซันซิงมากินด้วย
Over.
พาสุซันซิงมากินด้วย
คิวที่หกสิบสาม สามท่านเชิญค่ะคิวที่หกสิบสามสามท่านเชิญค่ะ
อยู่ที่หกสิบสาม สิ หกสิบสาม สิบสามแล้วเรียกหกสิบสามแล้ว ทั้งในร้านและนอกร้านก่อน ในร้านและนอกร้านดูบรรยากาศก่อนนะ พ่อแม่ไปเดินก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแม่ไปเดินก่อนนะ
เดินรอบๆสิยังไม่รู้ว่า
รอบๆจ้ะ รอบๆ
กำลังกินอะไร
อืม หอมจังเลยหอมจังเลยบรรยากาศ โอ้หอมจังเลย เพื่อการบริโภคอย่างคุ้มค่ารับประทานอาหารทำร้านคนที่หนึ่งร้อยบาทต่อคน โอ้
ลูกค้าคิวที่หกสิบหกอยู่ไหมคะคิวที่หกสิบหกสี่ท่านอยู่ไหมคะ
สิบหกอยู่หกสิบหก
เป็นลูกค้าคิวที่หกสิบหกสี่ท่านค่ะ คิวที่หกสิบหกไม่อยู่ขออนุญาตค่ะเป็นคิวที่หกสิบเจ็ดนะคะลูกค้าคิวที่หกสิบเจ็ดค่ะ
แม่ไปเดินดูแล้ว เดินดูแล้ว สุกี้ หอมมากเลย
นะ
หอมมากเลย ต่อไปต่อไปเป็นคิวแปด ยังไม่ถึงคิวเจ็ดสิบเจ็ดขอไปห้องน้ำก่อน บรรยากาศ บรรยากาศ ดีมากมากเลย อืม อืม ห้องน้ำทางนี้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 อ้าว woman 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 พ่อ
ครับ
พ่อ พ่อ
อ่า
อ้าวนั่งตรงนี้เหรอ
สิบสามสิบสาม แล้วก็มามามาตรงนี้นั่งนั่งที่
อะ อ๋อ
สิบสามนะจำไว้นะ
สิบสามอ๋อ นั่งโต๊ะที่สิบสามนะ แม่ไปห้องน้ำมา ดีมากเลยอ่ะ
หมูสั่งมาก
ลูกเขียนรายการ
อันนี้ไม่รู้พ่อพ่อกินไม่ค่อยเป็นนะ
สั่งมา อ่ะ เหรอ
หมูทรงเครื่องใส่
อ๋อเราเขาเอามาส่งเราใช่ไหมเราไม่ต้องไปหยิบเองใช่ไหมลูก
เนื้อ หมูลาวา
ใช่ต้อง
อ๋อ ต้องเขียนใช่ไหม
หมูหมูลาวายังไงไม่รู้
อ่ะอ่ะ อ๋อ
ผักรวม
ไม่ใช่มันต้องมันต้องใบต้อง
สั่งอ่ะพ่อพ่อพ่ออ่ะ
อ๋อใบมันอยู่นั้น
ขาว
โกโก้สั่ง
นี่ครับเข้ามาดู
อ่ะ
อืม
ดูแล้วดูดูดูอ้าวดู พ่อแม่เอาผักนะ
กะหล่ำปลีกะหล่ำปลีเอาไหม
พ่อ ผักกวางตุ้งไต้หวัน ผักบุ้งจีนพ่อพ่อจดด้วย
ข้าวโพดข้าวโพดหวานเอาไหม
เอาเอาพ่อ เอ้ยหรือว่าเอาผักรวมดีกว่าพ่อผักรวม มีชุดผักรวมด้วย
แครอทแครอทเอาไหมผักฟักทองเอาไหมฟักทองเอาไหม
มันอยู่ในผักรวมดีกว่าพ่อ
ฟักทอง เห็ด
พ่อพ่อมีมีชุดผักรวมนี่ไง
กระเทียมจี
พ่อพ่อดูดูมือแม่ มือแม่ ดูดูอย่าชี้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 ผักรวม ผักรวม ชุดผักรวม
ก็แบบนี้แปลว่าเหนื่อยนะ
<laughs>
ข้าวสวยเอาไหม
แม่ไม่เอา
พ่อเอา
อ่ะพ่อเอาอ่ะ
วุ้นเส้นเอาไหม
ถาม
ก็ใส่หมดเลยนะแม่แม่ดู
อ่า
อย่างละหนึ่ง
เดี๋ยวนะแม่เช็คก่อนนะ เช็คก่อนนะเช็คก่อนนะเช็ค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 
อันชัน
อ๋ออันชัน เดี๋ยวแม่ไปเอา
refill ได้ไม่
แม่ไปดูน้ำก่อนนะ แม่ว่าจะเอาน้ำอะไร
ไม่
มีน้ำเปล่า น้ำเก๊กฮวย น้ำพัน น้ำอัญชัน น้ำลิ้นจี่ น้ำชามะนาว น้ำอัดลมไม่เอา เอาน้ำ คั้นดีกว่า น้ำคั้นดีกว่าน้ำคั้น แก้วเบลเลอร์เลย แก้วใหญ่มากเลย เอาน้ำคั้น ไปเอาน้ำแข็งก่อน แข็ง ว้าว หนักจัง โก้ โก้ไปเอาน้ำพันให้แม่ดีกว่า เพราะว่าแม่ไม่สะดวก แข็งตักดูดิได้ ค่ะนู่นน้ำแข็งอยู่นู่นไปใส่น้ำแข็งก่อนลูก
แม่รส แม่รสชาติอะไรไม่รู้
อ๋อ
อันนี้คืออะไร
อันนี้เหรอแล้วน้ำซุปน้ำซุปแบบแบบแบบจืดกับแบบเผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
สองแบบนี้ สองแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าไหนเพชรอะไร
ไม่ ไม่ไม่รู้ ช่างมันเถอะน้ำจิ้มก็มีหลายแบบ
อ่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มันมันมันแตกต่างกันยังไง
ลองชิมลองชิมพ่อเอาพ่อเอาช้อนชิมน้ำพัน
พัน แม่จะเอาพัน
นี่ไงพันมาแล้วนี่ไง นี่ไงพัน เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเขาเอามาส่งนะพ่อ เดี๋ยวเขามาส่ง โอ้ยโกโก้กินเป๊ปซี่เหรอ
โค้กซีโร่
อ๋อ zero อ๋ออ๋ออ๋อ
โอซิโร่
โอ้ อ่ะโอเคโอเค
No no sugar เขามี no sugar
อ๋อ no sugar อ๋อ no sugar no sugar no sugar <laughs> รออาหารรออาหาร
เราก็สั่ง
สั่งแล้วสั่งแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บ
อย่างละหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และอันนี้แม่ไม่ถามหรอกมันแตกต่างกันยังไง
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
ทำไมไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้ใจ
แล้วเราจะรู้หรอว่ามันคืออะไร
รู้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 พ่อรู้ <laughs> เออ ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
มันแตกต่างกันยังไง
ดูก่อนดูก่อน อันนี้อ๋อ ปูอัดห่อสาหร่าย เอาเอาเอาใส่ไปเลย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  ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยลูกใส่ มันมันจะอย่างนี้พ่อฝั่งหนึ่งใส่ผักฝั่งหนึ่งใส่เนื้อ
คือ คือจริงๆแล้วอันนี้คือชาบูแต่ร้านเรียกตัวเองว่าสุกี้
ชาบู ใช่
โอ้
อันนี้คือชาบูนะ
คือชาบูเพราะว่ามันเป็นหม้อแบบนี้
อันอันนี้ซาบูอ่า
ใช่ สัก
สุกี้มันจะเป็น เอ็มเค
ใช่ใช่ถูกต้องแล้วสังเกตน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มก็คล้ายชา
นี่ไม่ใช่สุกี้
โกโก้ครับ
บูเลยนะ
ครับมันมันไม่คล้ายมันใช่เลย
โกโก้ครับ
มันใกล้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันนั้นเอาอันนี้เอาเอาไปทางด้านนู้น อ่าเนื้อเนื้อตรงนี้
อ๋อ
อ่ะเขาเขาแยกฝั่งหนึ่งเนื้อแฝก
อ่า อ่า ผักผักอยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋อ
ฝั่งหนึ่งผักอ่
อ่าผักผักอยู่ทางนี้ลูก
อ๋ออ่า
าแน่ดีไหมดีไหมลูกดีไหม
อ่าผักผักอยู่ทางนี้เนื้อเนื้อทางนี้
มันลื่น
อ่าพอแล้วลูก
มันเดือดแล้วยังพ่อ
เดี๋ยวแล้วครับ
เดือดแล้วเดือดแล้วแม่
เดือดแล้วนะ เดือดแล้วนะ
เดี๋ยวเราเมื่อกี้โดนก็ร้อนเลย
ใส่ใส่ได้เลยอ่า อันนี้ผักผักลูก
คนเยอะมากเลย
อ่า ลูกชิ้นอยู่ทางนู้น
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเนื้อเท่านั้น
อ่า
มีทอลลี่
อ่ามีตอนนี้ อ่า อ่า
พนักงานเขาก็เยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วถ้าติดใจแม่ก็จะมาอีกเพราะว่าใกล้บ้าน
ใกล้บ้านใกล้บ้านมากๆเลยนะลูก
ใช่ เก็บได้เลยครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วพ่อเสร็จแล้ว
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้แมงกะพรุนแม่ชอบแมงกะพรุน
เนื้อเนื้อนะ
เนื้อ อ้าวเดือดแล้วเดือดแล้วพ่อเดือดแล้วกินได้แล้วแล้วพ่อ พ่อ แม่จะกินแล้วนะ อ่าโกโก้กินได้เลยไป